สวัสดีค่ะทุกคนพบกับ PB CACTUS Channel นะคะ วันนี้นะคะจะมาเปรียบเทียบ สาม สายพันธุ์กระบองเพชรพื้นฐานนะคะ ที่ทุกคนชอบจำสลับกันนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าเป็นพันธุ์อะไรค่ะ นั่นก็คือเจ้าสามตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูทีละตัวกันนะคะว่าแต่ละอันอะมันคือพันธุ์อะไรแล้วก็เขาชอบจำศัพท์กันยังไงนะคะ นี่ เบื้องต้นนะคะ ทุกคนอาจจะดูว่ามันจะเป็นเหมือนน้ำหนามเหมือนกันทุกต้นนะคะ แต่จริงๆอ่ะสามต้นนี้มันไม่ใช่ต้นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ชนิดแรกที่จะพูดถึง <laughs> ก็คือเจ้าตัวนี้ค่ะ อันนี้นะคะคือเฟโลค่ะ หรือว่าเขาเรียกกันว่าเล็บเหี่ยวนะคะ เฟโลแคตัส ลักษณะของเจ้าเฟโลแคตัสอะค่ะ หนามเขาว่าจะเป็นอย่างเงี้ย เป็นลูกศรงอลงอย่างนี้นะคะ ซึ่งเฟโลอะมีหลายตัว แต่อันนี้เป็นตัว basic นะคะ คือลักษณะหนามเขาจะเป็นแข็งๆเหมือนเล็บเหยี่ยว เขาก็เลยเรียกว่าเล็บเหยี่ยวนะคะ ซึ่งตอนโตเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูตอนโตกันคลิปหลังเดี๋ยวเราแนะนำตอนเด็กๆก่อนดีกว่านะคะ จะได้ไม่งง ชนิดที่สองนะคะ คือเจ้าตัวนี้ค่ะ อันนี้คือเมโลแคตัสนะคะ เมโลแคตัสเนี่ยลักษณะของเขาอะค่ะ จะเป็นลูกกลมๆนะคะ แล้วก็มีพู เป็นกลีบๆเห็นได้ชัดเจนนะคะ แล้วก็หนามเขาอะจะมีเป็นหนามตรงๆซะส่วนมากนะคะ ไม่เป็นตะขอ แต่ว่าลักษณะหนามของตัวเมโลอะค่ะ มันมีหลายแบบ มันมีแบบหนามงุ้มเข้าไปเลย แล้วก็หนามแบบยาวเลยก็มีนะคะ บางๆค่ะ เวลาโตตัวนี้จะออกพวกนี้นะคะ เอาอย่างนี้ก่อน สามตัวนี้นะคะ กว่าจะออกดอกได้นะคะ ประมาณห้าปีขึ้นไปแล้วแต่ชนิดนะคะ ตัวสุดท้ายตัวนี้นะคะ เป็นตัวยอดฮิตเลยนะคะ ก็คือเจ้าถังทองนั่นเองค่ะ ถังทองนะคะ ลักษณะหนามเขานะ จะเป็นยาวเลยนะคะ ยาวเลยสีทองทอง ซึ่งมันมีถังเงินอีกตัวนึงหนามจะเป็นเหมือนกันแต่สีขาว แต่ว่าตอนนี้ปาไม่มีต้นไม้ให้ดูนะคะ ไม่มีของ คือหนามจะเป็นยาวๆนะคะ เนื้อต้นของเขาเป็นสีเขียวอ่อนนะคะ ลักษณะการจะให้ดอกเขาเนี่ย ต้นนี้เนี่ยต้องอายุมากประมาณสักสิบปีอะไรอย่างเงี้ยขึ้นไป สิบยี่สิบ ปีนะคะ ใหญ่ๆที่เขาไว้จัดสวนนะถึงจะให้ดอกได้นะคะ สามต้นนั้นนี้นะคะ วิธีการดูแลนะคะ เราก็ดูแลเหมือนกันเลยนะคะ ก็คือเราอ่ะให้น้ำเขานะคะ อาทิตย์ละสองครั้งนะคะ ในภาพเนี่ยมันอยู่ในกระถาง สองจุดห้า นิ้วนะคะ ซึ่งกระถางอันเนี้ยมันเริ่มเล็กแล้วนะคะ เราก็ควรจะเปลี่ยนให้กระถางเขาใหญ่ขึ้นนะคะ แล้วก็สามต้นนี้นะคะ ถ้าเราเลี้ยงในโรงเรือนแล้วมันใหญ่ได้ระดับหนึ่งแล้ว ใหญ่กว่านี้สักนิดนึง เราสามารถเอาเขาออกแดดได้นะคะ แต่บางต้นน่ะปาไม่ confirm ว่ามันจะแบบไม่ไหม้แดดนะ เพราะบางต้นน่ะมันก็ไหม้ได้เหมือนกัน แต่ว่าโอกาสมันน้อยมากนะคะ เดี๋ยวเราไปดูต้นใหญ่ของแต่ละต้นกันนะคะ เอาต้นใหญ่ของเจ้านี่ก่อนนะคะ เมโลนะคะ ต้นใหญ่เป็นยังไงเดี๋ยวไปดูค่ะ มาแล้วค่ะ อันนั้นก็ได้ อันนั้นมันด่างอ่ะ อันนี้คือต้นใหญ่ของเมโลนะคะ อ่า เดี๋ยวปาให้ดูหลายต้นนะ เดี๋ยวให้ใช้คุณบูนไปหยิบนะคะ อันนี้คือเมโลนะคะ อันนี้ ต้นเล็ก อันนี้ต้นใหญ่นะคะ อันนี้เพิ่งออกดอกเลย อันนี้อายุประมาณ เดี๋ยวนะ คิดก่อน น่าจะประมาณเจ็ดปีอะ เจ็ดแปดปีนะคะ กระถางขนาดหกนิ้ว แต่ว่าต้นเขาน่าจะแปดนิ้วไปแล้ว ซึ่งดอกเขาอะค่ะ เป็นดอกสีชมพูเล็กๆออกตรงยอดแบบนี้นะคะ แต่ว่าจริงๆอะเจ้าเมโลเนี่ยมันมีข้อดีคือเราอะไม่ต้องไปผสมเกสรเขาเลยค่ะ มันสามารถที่จะออกดอกแล้วก็สามารถติดเมล็ดได้เลยนะคะ วันนี้เสียใจที่ดอกไม่บานนะคะ ซึ่งเจ้าตัวพอสมมติว่าต้นเขาใหญ่เต็มที่แล้วอะค่ะ เจ้าเซฟาเลียมของเขาเนี่ยนะคะ ก็คือขาวๆเนี่ย มันจะค่อยๆสูงขึ้นเรื่อยๆนะคะ ในในขณะที่ตัวต้นของเขาอะขนาดไม่ได้ใหญ่ขึ้นมากนะคะ เจ้าเซฟาเลียมก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆ เซฟาเลียมนี้มีหน้าที่ในการที่จะสร้างเมล็ดแล้วก็สร้างดอกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูอ่ะอันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะคะ อันนี้เมโลด่างนะคะ ต้นไม้ทุกชนิด แคคตัสทุกชนิดนะคะ มีทั้งแบบสีเขียวปกติแล้วก็แบบด่างนะคะ ต้นต่อไปนะคะ ที่จะให้ดูต้นใหญ่ของเขาก็คือ เจ้าเล็บเหี่ยวนะคะ เล็บเหี่ยววันนี้คือมีดอกตุมๆพอดีเดี๋ยวไปดูกันนะคะ ต้องยกหนักนิดนึง นี่ค่ะ อันนี้นะคะเป็นเล็บเหี่ยว สังเกตนะ หนามของเขาเนี่ย เห็นไหมคะ เนี่ย หนามากแล้วก็ตรงหัวยอดของเขาเป็นดอกนะคะ ต้นนี้ยังไม่เคยให้เมล็ดนะคะ แต่ว่าให้ดอกแล้วหลายครั้งเราก็ไม่ได้เคยไปผสมเขา เพราะว่ามันอยู่แบบนอกชายคานะคะ ใหญ่มากอะ คือใหญ่กว่าเมโล มันใหญ่ได้มากกว่านี้นะคะ มันใหญ่ได้มากกว่าเมโลนะคะ ต้นนี้ปลาเลี้ยงตากแดดตากฝนเลย ไม่ได้เอาเข้ามาในโรงเรือนเลยนะคะ แล้วก็อีกต้นหนึ่งอะค่ะ คืออ่าเดี๋ยวนะ วางแป๊บหนึ่ง คือเจ้าตัวเนี้ยค่ะ ปาไม่มีต้นใหญ่ให้โชว์นะคะ แต่เดี๋ยวจะหาพยายามหาภาพมาแปะไว้ให้ถ้าถ้าหาได้นะคะ ว่าต้นใหญ่เขาเป็นยังไง เวลาต้นเนี้ยมันจะให้ดอกได้คือต้องใหญ่แบบมโหฬาร คือตอนแรกก็กะว่าอยากจะมีอยากจะซื้อมาเหมือนกันแต่ว่ามันไม่มีที่ไว้นะคะ บ้านเราไม่ได้ที่เยอะขนาดนั้น ก็ประมาณนี้นะคะ สามต้นนี้ หวังว่าเพื่อนๆก็จะหายสงสัยกันแล้วนะคะ ว่าสามต้นนี้มันต่างกันยังไง วิธีการเลี้ยงอะไรยังไงบ้างค่ะ ก็ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ กับ PB CACTUS channel ค่ะ บ๊ายบายค่ะ